เมื่อคุณใช้ร่างกายมากเกินไปจนหมดพลัง วันนี้ไอจะพาทุกคนไปปรับสมดุลร่างกาย และเติมพลังพร้อมลุยทุกสถานการณ์
บูสต์พลังชีวิตแบบ 3 in 1 กับโปรแกรม Energy Balance พร้อม 3 ขั้นตอนอันแสนพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการขัดผิว โดยที่นี่จะใช้ Apricot Scrub เม็ดสครับที่ละเอียดและเล็กกว่าสครับทั่วไป จะช่วยลดสิ่งอุดตันบนผิวได้หมดจด ทำให้สุขภาพผิวดีขึ้น ขั้นตอนต่อมาเป็นการแช่น้ำนมค่ะ โดยน้ำนมที่นี่จะเลือกใช้นมคุณภาพดี คู่กับอุณหภูมิน้ำที่เหมาะสม เพื่อเพิ่มความผ่อนคลายของร่างกาย พร้อมกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตของเรานั่นเองค่ะ ส่วนสุดท้ายจะเป็นการพอกผิว ไอชอบมากๆเลยค่ะ การพอกผิวเนี่ยจะทำให้ผิวละเอียดเนียนและนุ่มมากขึ้น พร้อมเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวเราอีกด้วยค่ะ Energy Balance หนึ่งเดียวแห่งการบูสต์พลังชีวิต เติมความสดชื่น ฟื้นฟูพลังงานให้กลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้ง ที่ Energy Health Spa Plus ค่ะ